แล้วแต่ว่า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเพื่อหิวข้าว
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่แถวเส้น โอสักกำแพงอ๋อเส้นสักกำแพงสายเก่าปนห้องสักกำแพงสายเก่าเจ้า
สันกำแพง โอเค กับกล้องแป๊บหนึ่ง นี้นะเจ้า
แม่มีอยากกินพ่นเจ้า
จ้า
มีอะไรกินบ้าง
มีแต่ตำกุ้งสดบ่กุ้งสด
แม่คนอีสานบ่ค่ะ
อ่า
แต่อ่าอยู่เมืองเหนือโดนหรือยัง
อยู่ดูแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ ยี่สิบกว่าปีแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรอย่างเจ้าแม่
จ้ะ อันไหนอันขอนแก่น
จังหวัดอย่างขอนแก่นอ๋อขอนแก่นเลยลำพูนได้ไหมเนาะ
ขอนแจนขอนแจน
เป็นตำแน่หนูรู้มีไก่ด้วยมีตำ
จ้า
ตำบะตืนบ้านแม่เรียกอะไร
ตำ กระท้อน
กระท้อน
จ้า
บ้านน้องจะฮ้องว่าบักต้องบักตืน
จ้า
แต่แม่ก็รู้อยู่ใช่ไหม
ฮู้
รู้อยู่เนาะ
จ้า
เราตำบะเต้
ตำมะเทศตำมะคุงตำมะคุง
เผ็ดเปรี้ยวหวานเจ้า แซ่บแซ่บอีสาน
เอา ตำบักหุง
จ้า
ตำส้มพี่น้องต้องเป็นคนอีสานนะเจ้ามาปะโมงพอดี เพิงมุคานี่นะต่างจากสี่แยกบ่อสร้างเส้นสักกะแปงสายเก่าเจ้า
อ่า อันนี้
แม่พี่แห้งเนาะ
จ้า
เออ แห่นี่อีสานแต่ก่อนแห่
อ่ากะปลาร้าขอนแก่นปลาร้ากาฬสินธุ์
โอ้ย แห่หรือปลาร้ามาจากขอนแก่นนะคะ
จ้า
โอเดสสั่งตำบะตื่นนะคะ
เจ้านี่แห่เจ้าพี่ตรง
เนี่ย
ปลาร้าจากขอนแก่น
สิ่งที่ฉันต้องการ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่สันกำแพงนี่มีไก่เดี๋ยวพี่ตรงเราไปนั่งรอกินสั่งไปแล้วมีไก่อยู่นี่
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวจกออกมาสิ
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็เลือกใส่จาน
เด็กเสิร์ฟน่ารักมาก โอเดต
คนอีสานเหรอหรือว่าคนเมืองตกเป็นคนที่ไหน
เป็นคนเมืองว่ะคนสารพีว่ะ สารพีครับ นี่
ไหนๆก็เสิร์ฟแล้วว่าก่อนมานั่งกินด้วยกันเลยอย่านั่งกินด้วยกันเลยอะไรอย่างประมาณนั้น
ชวนมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
พี่ตรง เอากล้องวางไว้นี่ก่อนเก็บหลักฐานผู้ชายก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง มือมันสั่นนะ
มาพี่
อ่ะ
น้องง่ายไปไหนน้องง่ายไปนี่อยาก
อ่ะ ไม่ที่จริงแสงก็มาจากตรงนั้นได้นะโอเดตไปนั่งตรงนั้นนะ
ได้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 ละ
อ่ะ
ได้แป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเห็นผู้ชายไม่ชัดเจน
สโคปไม่ชัดเท่าไหร่อ่ะ
อัน เอาพี่นางเนี่ย ขออนุญาตนะคะเอาตรงนี้ค่ะ
ร้อนมาก
กินเลย
โอ้แม่เพิ่นต่ำไวขนาด
อ่ะนุ่มมานั่งลูก
โอ้ใส่ถั่วดินไปเห็นละ
ไม่เป็นไรปกติฉันไม่กินถั่วดิน
ไม่เป็นไรฉันกินเอง
นุ่มมากินกันลูก ชื่อน้องอย่างครับ
เบิร์ดครับ
น้องเบิร์ดน้องเบิร์ดกินตำส้มจะพี่ละ เนื้อเจ้าตำส้มเจ้า สูตรอีสานแท้จากขอนแก่นค่ะ แล้วก็มีไก่ย่างเจ้ามีไก่ย่าง เขาหนึ่งพี่ตรง แต่จริงๆรสร้านนี้นะคะมีข้าวนึ่งตัวแต่อาหารที่อร่อยที่สุดไม่ใช่ไก่ย่างหรือส้มตำค่ะที่แก้มเบาเนี่ย หวานหวาน นี่ลำตื่นกะ
ตามมา
เอาวางเลยเจ้านี่วางให้เอาเนี่ยลำตื่นวางเนี่ยเออ มากินกะ
อ๋อกินแล้ว
นั่งพอไปกินย่า
เอออยู่ อยู่ประกาศไปแล้ว
ที่ไหน
บรรยากาศ
ทำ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 เนี่ยการเนี่ยงานอีทก่อน
เนี่ยกัน
พี่อีทเหลือตัวก่อนพี่ไปวิ่งในหัวใจตัวพี่อีทเหลือก่อน
แน่ เออแค่พี่ในที่ตอบ
ก็เห็นพี่ในติ๊กต็อก
แล้วก็
อีจำคนฮิตก่อน ลำ
เออ
ฮะ ก่อนไปไปขอพักเลยก่อนมีพักก่อน ขอพักคุณแม่มาเจอเนอะ พี่จีบได้ก่อน ก็ให้ลืมแม่หัวดิน
โอ้ย
เอามากืนมอสเจ้า
โอเด็ดย้ายไป
มันจะสั้นมันจะสั้นนะเนอะเพราะว่า
ย้ายไปหมด โต๊ะมัน
หัวเข่าหัวเข่าหัวเข่าต่ำใจโต๊ะ
สโคปได้หรือยัง
ได้ละนี่
ฮ้อน แล้วก็มากินตำส้มเผ็ดๆ
ตำมาตื่นเจ้า
เดี๋ยวนะ อืม
ลำ อืมแม่ มาตื่นหวานลำเมาะ แม่ตกใจไว้วะ ขอบคุณเจ้า น้องอิ่มแล้วพี่ตรง น้องอิ่ม เจ้าแล้วเจอกันชื่อน้องอีกเหรอ
เออครับ
น้องเบิร์ด
น้องเบิร์ด
จะเหมือนเนสได้เท่าตา
อุ้ย
ขอเบอร์ได้ก่อเบิร์ด
บ้าวรถหนีไปก็ได้ครับ
ผู้ชายกลัวโอเดต
อ่ะหัวพี่ตรงตรงเด้อ
หนีไปแล้ว น้องเป็นลูกเป็นหลานของอัน
อีแม่เจ้าของร้าน
นี่แม่ มาช่วยเสิร์ฟ จะไปแยกการแล้วครับว่ะ
ทำมาตื่นเจ้า
ที่จริงมันให้อยู่เมินแบบนี้ ผัว ไหวโอเดต
ค่ะ
หวันเปิ้นแก่ ใจหนีไปพุละ
เสียงมันจะดังน้อยนะเจ้าว่าติดถนน กลางแปลงสายเก่า
อืม
ตำซั่วเหรอ
ของของของมักของเรา เดี๋ยวกันเดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งไหม ได้หลายๆช็อตเนาะ แซ่บมาก น้ำปลาร้าแม่